สวัสดีค่ะ อากนิตแจ่มพับค่ะ ประธาน กลุ่มสตรีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากตาลค่ะ กลุ่มของเรามีสมาชิก 5 คนค่ะ ได้กู้เงินจากกองทุนสตรีจำนวนเงิน 90,600 บาทค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสถานที่เฉาะตาลค่ะ เราจะไปขึ้นมาจากต้นที่เรามีค่ะจะไป แล้วก็จะมาให้สมาชิกในชุมชนนะคะมีรายได้ในการจ้างเฉาะค่ะ แล้วก็จ้างกอกลำตาลค่ะ แล้วเราจะโพสต์ขายทาง Facebook ค่ะ โดยที่ว่าเราตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยว่าเจ้าของเราจะมาเฉาะกันที่นี่ค่ะ แล้วก็นัดรับ ให้แม่ค้ามานัดรับที่นี่ค่ะ โดยที่เราจะนัดแม่ค้าค่ะ มารับ ของที่นี่ค่ะ โดยการที่ว่าเราจะโพสต์ เฟซเพื่อจะขายสินค้าค่ะ แล้วจะเป็นระหว่าง เจ้าของสวนกับแม่ค้าเลยค่ะ โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ มันจะได้ราคาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของน้ำตาล ก็คือตาลโตนดที่ หมู่บ้านเราอ่ะทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นของในหมู่บ้าน อย่างเช่น น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลปึก น้ำตาลสด แล้วก็จะมีน้ำตาลด้วย เอามาขายแล้วก็ถ้าเรามาวางหน้าร้านเนี่ยจะมี ลูกค้าปลีก เวลาเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแวะซื้อ แล้วก็จะมีแบบเป็นพวกแม่ค้าที่แบบ เขามารับไปขายตลาดนัดไปขายทางจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
ผลิตภัณฑ์ในร้านนะคะ จะมี สมาชิกในร้านไอ้สมาชิกที่ทำร้านเนี่ยค่ะ คือใครผลิตน้ำตาลสดก็เอาน้ำตาลสดมาใครผลิตน้ำตาลปึกก็เอาน้ำตาลปึกมา เราจะรับมารวมขายที่ร้านด้วยกันค่ะ
ก็อันดับแรกเลยคือความสามัคคี ช่วยกันหาผลิตภัณฑ์เข้ากลุ่ม
แล้วก็หาหนทางการขายใหม่ๆ โพสเฟซบุ๊กเพื่อลงกลุ่มต่างๆ สินค้าโอท็อปเพื่อจะได้มีคนซื้อมากขึ้น สินค้าเราจะได้ขายได้มากขึ้น
กระจายมากขึ้น
กระจายได้หลาย ๆ ที่ ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะกองทุนเพื่อพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ที่ให้สมาชิกของเราได้กู้เงิน เพื่อมาเป็นทุนในการพัฒนาอาชีพ และ
ทำให้
สร้างรายได้ให้ครอบครัวของเรา
มีชีวิต
มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ